สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะมานำเสนอ paper การทำ bioplastic จากเปลือกกุ้ง โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
นางสาวนิชาพัฒน์ เขาเปี่ยมจิตม.4/4เลขที่21ค่ะ
นางสาวนัทรุจิรัตน์ศิริกุลม.4/2เลขที่26ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พลาสติกเนี่ยเป็นวัสดุที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายมากๆค่ะในปัจจุบัน แต่ว่าพลาสติกเนี่ยจะสร้างผลกระทบที่รุนแรงเพราะว่ามันย่อยสลายได้ยากค่ะ การกำจัดที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยสามารถทำพลาสติกชีวภาพแทนที่จากพลาสติกที่ทำมาจากปิโตรเลียมแล้วก็หมุนเวียนไม่ได้นะคะ จะช่วยลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
พลาสติกชีวภาพคือพลาสติกที่ได้มาจากชีวมวลที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ เช่น น้ำมันพืช ข้าวโพด หรือว่าไมโครไบโอต้าค่ะ โดยชีวมวลหมายถึงสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานจากธรรมชาติ แล้วก็สามารถนำมาใช้ผลิตพลังงานได้ค่ะ พลาสติกย่อยสลายได้ดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะมันไม่เป็นอันตราย สามารถย่อยสลายได้แล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับพลาสติกปกติ ที่ย่อยสลายยากแล้วก็ปล่อยสารเคมีออกมาขนาดย่อยค่ะ พลาสติกย่อยสลายได้เนี่ยมีความสำคัญมากเนื่องจากพลาสติกที่เป็นอันตรายเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆและถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคตอาจเกิดปัญหาพลาสติกล้นโลกได้ค่ะ
การที่พลาสติกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ถูกกำจัดอย่างผิดวิธีเนี่ยทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าพลาสติกเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ยากทำให้เราควรลดปริมาณการใช้ลงค่ะ ซึ่งถ้าหากเราต้องการจะใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถใช้ไคตินเป็นส่วนประกอบได้ค่ะ เพราะว่าไคตินเนี่ยย่อยสลายได้ยากแล้วก็ทำมาจากธรรมชาติค่ะ ไคตินนะคะคือโพลิเมอร์สายยาวของ N-acetyl glucosamine ค่ะที่มีโครงสร้างเหมือนเซลลูโลสซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของพวกครัสเตเชียนค่ะ เช่นพวกกุ้งปูค่ะซึ่งครัสเตเชียนเนี่ยมีวัตถุดิบหลักคือไคโตซานค่ะ ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของไคติน
กระบวนการผลิตไคตินนะคะประกอบไปด้วยการกำจัดโปรตีน การกำจัดเกลือแร่ แล้วก็การกำจัดสีค่ะ โดยการกำจัดโปรตีนจะเป็นขั้นตอนกำจัดโปรตีนออกจากเปลือกกุ้งด้วยการทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 3-5% อุณหภูมิช่วง 80-90 องศาเซลเซียสค่ะ โดยใช้ระยะเวลาในการทำปฏิกิริยาเนี่ย 2-3 ชั่วโมง ซึ่งสารโปรตีนจะถูกกำจัดออกพร้อมกับไขมันแล้วก็สีบางส่วน หลังจากการกำจัดจะเข้าสู่การล้างน้ำให้สะอาดก่อนส่งเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ การกำจัดเกลือแร่นะคะ เป็นขั้นตอนการกำจัดอนินทรีย์สารจำพวกแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในเปลือกกุ้งด้วยการทำปฏิกิริยากับกรดเกลือความเข้มข้น 3-5%ที่อุณหภูมิห้องนาน 24 ชั่วโมงค่ะ แร่ธาตุจะถูกกำจัดออกในรูปของอนินทรีย์สารที่ละลายน้ำได้ เช่น แคลเซียมคลอไรด์ แล้วก็กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยออกไป รวมถึงโปรตีน และสีบางส่วนที่หลงเหลือจากขั้นตอนการกำจัดโปรตีน หลังการกำจัดจะเข้าสู่การล้างน้ำให้สะอาดก่อนส่งสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ การกำจัดสีนะคะ เป็นขั้นตอนการกำจัดรงควัตถุหรือว่าสีออกให้หมด ขั้นตอนนี้ทำก่อนกระบวนการผลิตไคโตซานเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ไคติน แล้วก็นำไคตินมาผลิตไคโตซานหรือทำหลังขั้นตอนการผลิตไคโตซานเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ไคโตซานค่ะ
กระบวนการผลิตไคโตซานนะคะ จะมีขั้นตอนเหมือนกับการผลิตไคตินเลยค่ะ จนได้สารไคตินบริสุทธิ์หลังจากนั้นนะคะจะใช้สารไคตินเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตไคโตซานค่ะ การกำจัดหมู่อะซิทิลด้วยของไคตินนะคะ สามารถทำได้ด้วยปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของด้วยกรดค่ะ แต่วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ไม่นิยมค่ะ เนื่องจากประสิทธิภาพในการกำจัดยังด้อยกว่าวิธีการกำจัดด้วยด่างค่ะ ซึ่งนิยมใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ในการทำปฏิกิริยาค่ะ หลังจากนั้นจะล้างด้วยน้ำสะอาดให้แล้วก็อบให้แห้งค่ะ จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ค่ะ